สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลด Octodad นะครับ แบบไม่ต้องเสียตังค์ครับ ถ้าโหลดใน Play Store มันจะเป็น 110 บาทนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ
บอย บอย บอยแทนเกมซิมแล้ว เมื่อคืนแทนเล่นเกมซิม
เหรอ แล้วก็พิมพ์ว่า Octodad APK Free Download นะครับ กดเข้าไปครับ ก็เข้าอันแรกเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงอีกนะครับ จะมีตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วให้เราเลือกอันนี้นะครับ อันข้างล่างสุดนี่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะให้ลิ้งค์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็รอมันโหลดนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับกำลังโหลด นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาครับ แล้วก็ให้เรากดติดตั้งนะครับ แล้วมันก็จะเล่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย